รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับมาพบกับครูกั๊กกันอีกครั้งนะครับกับรายการการเงินเพื่อชีวิตนะครับเพราะว่าชีวิตของเราต้องใช้เงินนะครับ <laughs> เออรู้สึกดีจังเลยครับที่มีสโลแกนเป็นของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะครับก็อยากจะบอกกับทุกคนนะครับว่าเฮ้ยไอการเงินเพื่อชีวิตเนี่ยตั้งแต่ที่เราเรียนกันมาตั้งแต่ อี พี หนึ่ง จนถึง อี พี สิบ เนี่ยเชื่อว่าถ้าเกิดทุกคนเนี่ยได้เข้าไปเรียนเนี่ยมันจะมีบางตอนจริงๆหลายๆตอนเนี่ยที่ทุกคนเนี่ยเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้แล้วนะครับอาจจะมีบางตอนที่โอเคอาจจะเอาไปใช้ในอนาคตหรืออะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะครับที่เราได้เรียนด้วยกันส่วนคราวที่แล้วเนี่ยเราก็ได้ พาทุกคนเนี่ยตั้งเป้าหมายนะครับเกี่ยวกับ การเงินนะครับต่างๆอะไรมากมายเนี่ยก็คิดว่าเราเนี่ยน่าจะเอาความรู้ตรงนั้นเนี่ยมาทำต่อในส่วนของวันนี้ได้นะครับอ่ะทีนี้สิ่งที่อยากจะชวนทุกคนดูต่อนะครับก็คือตอนนี้นะครับ ตอนที่สิบครับคือการตั้งเป้าหมายและจัดทำแผนการเงินครับ สำหรับเป้าหมายในวันนี้นะครับที่อยากจะชวนทุกคนเรียนก็คือหนึ่งเลยอธิบายหลักการออมให้สำเร็จได้ส่วนที่สองก็คือเป็นการตั้งเป้าหมายการออมที่เหมาะสมกับตนเองได้ อย่างที่สามครับอันนี้บอกบทบาทหน้าที่และหลักการของกองทุนการออมแห่งชาติหรือเรียกสั้นๆว่ากอช มาดูที่อันแรกครับการออมนะครับการออมเอาความหมายก่อนแล้วกันเนาะการออมเนี่ยเป็นการแบ่งรายได้ส่วนหนึ่งในปัจจุบันนะครับไปเก็บสะสมไว้ใช้ในอนาคตแปลว่าอะไรนะครับก็แปลว่าเอ่อเราได้เงินมาประมาณนึงแล้วก็แบ่งเอาไว้ใช้นะครับในอนาคตไม่ใช้หมดอ่ะ เพราะฉะนั้นการออมเนี่ยช่วยอะไรบ้างนะครับอย่างแรกก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของความมั่นคงทางการเงินครับนึกภาพว่าถ้าเราได้เงินมาเราใช้หมดเลยเนี่ยสมมุติพรุ่งนี้โดนไล่ออกแย่เลยนะครับไม่มีความมั่นคงอะไรทั้งสิ้นนะส่วนที่สองก็คือคอยช่วยเหลือเรานะครับเมื่อมีปัญหาการเงินนะครับอย่างเช่นอย่างที่ครูกั๊กเคยบอกว่าเราต้องมีเงินสำรองฉุกเฉินใช่ไหมอันนี้ก็จะคอยช่วยเราได้นะครับสามารถทำได้หลายแบบครับอย่างเช่นอันแรกครับ หยอดกระปุกออมสินนะฮะอ่าอันนี้ทุกคนเคยมีใช่ไหมตอนเด็กๆจะต้องแบบ ไปธนาคารธนาคารให้ กระปุกออมสินมาแล้วเราก็หยอดหยอดหยอดเสร็จปั๊บ พอ กระปุกมันเต็มก็ไปทุบนะครับเท่ดีนะครับอันนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับหรือ แบบที่สองครับสะสมไว้ที่บ้านครับ <laughs> อันนี้เนี่ยเคยดูในหนังใช่ไหมบางคนเนี่ยเก็บใส่ไหเอาไว้นะครับโอ้โหเก็บจนบางทีลูกลืมไปหมดแล้วปลวกกินอะไรหมดแล้วก็มีนะครับแบบที่สามครับฝากเงินนะครับกับสถาบันทางการเงินนะครับอันนี้เคยพูดเอาไว้ตั้งแต่คลิปแรกๆแล้วที่มีตั้งแต่บัญชีเงินฝากออมทรัพย์นะครับเงินฝากประจำแล้วก็สลากออมทรัพย์สลากออมสิน มีดอกจันนิดนึงแล้วครับก็คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกระปุกออมสินนะครับหรือว่าสะสมไว้ที่บ้านเนี่ยหรือว่าการฝากเงินทางกับธนาคารเนี่ยครับเสี่ยงนะครับต่อการสูญเสียเงินต้นและก็ผลตอบแทนไม่สูงนะครับเมื่อเทียบกับการลงทุน อย่างที่เคยบอกไปนะครับว่าเวลาธนาคารให้ดอกเบี้ยเนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ บ้าง ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ บ้าง สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆบ้างแต่เงินเฟ้อของเราเนี่ยโอ้โหทะลุไปเกิน สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเพราะฉะนั้นเงินเราเนี่ยยังไงก็มีมูลค่าลดลงแน่นอนนะครับ เอาละฮะมาดูประโยชน์ของการออมหน่อยครับเขาบอกว่าการออมสม่ำเสมอเนี่ยจะช่วยให้ผู้ออมนะครับมีเงินก้อนสะสมเอาไว้นะ อย่างแรกเลยก็คือแบ่งเบาภาระเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินจะได้ไม่ก่อหนี้เพิ่ม ยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่น MacBook นะครับสมมุติว่า ถ้าเกิด เกิดเหตุจอแตกนะครับอันนี้เกิดขึ้นกับชีวิตจริงเลยนะฮะ เกิดจากการที่เปิดคอมพิวเตอร์เอาไว้แบบนี้นะครับเคยเห็นปลั๊กที่เป็นเอ่อเสียบกับเตารีดไหมฮะปลั๊กเตารีดอ่ะอาจจะเป็นสองแง่งอย่างนี้ใช่ไหมครับ รีดผ้าอยู่ครับถอดปลั๊กปุ๊บวางเอาไว้อยู่ระหว่างจอครับ ปิดแบบ ค่อยๆปิดนะฮะ เสียงมันดังแกรบเรียบร้อยจอแตกเราก็คิดว่าเออแค่กระจกแตกคงไม่เป็นไรหรอกมั้งจอแตกก็เลยลองไปหาตามร้านดู เขาบอกว่าเปลี่ยนจอของ MacBook เนี่ยนะด้วยความที่มันเป็นจอ Retina มันมีความละเอียดนะครับ สามหมื่นหนึ่งพัน บาทครับ ตอนนั้นรู้สึกว่าทำบุญมาด้วยอะไรนะครับทำไม มันถึงไม่มาช่วยอะไรเราเลยครับก็เลยไปตามหาตามร้านตามศูนย์ต่างๆครับปรากฏว่าได้ถูกที่สุดเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทซึ่งก็ไม่ถูกนะครับเท่ากับว่าเราซื้อคอมใหม่ที่เป็นโน้ตบุ๊กยี่ห้ออื่นเนี่ยได้เรียบร้อยแล้วก็เลยกลายเป็นว่างานก็ต้องใช้งานต้องทำก็เลยต้องเอาเงินสำรองของตัวเองเนี่ยใช้ไปดังนั้นเงินออมเนี่ยจำเป็นจริงๆนะครับ ต่อมาลดความเสี่ยงที่จะมีปัญหาการเงินนะครับเช่นการดึงเงินสะสมมาใช้นะครับหมายความว่าถ้าเกิดเรามีเงินออมประมาณนึงเนี่ยแล้วเรามีแยกกองเนาะเป็นเงินเนี่ยเอาไว้ใช้สำรองฉุกเฉินก้อนนึงนะครับเอาไว้ใช้ เบ็ดเตล็ดก้อนนึงถ้าเรามีออมอันเนี้ยอาจจะทำให้เราไม่จำเป็นต้องไปใช้เงินนี้ก็ได้ นะครับหรือแย่กว่านั้นก็คือเราอาจจะมีเงินสำรองฉุกเฉินอยู่ก้อนนึง แล้วเราก็มีเงินส่วนหนึ่งไปลงทุน นะครับ ปรากฏว่าต้องใช้เงินเนี่ยเราก็ไม่ได้ไปเอาเงินลงทุนมาใช้ไงแต่ถ้าเกิดตอนนั้นเนี่ย หุ้นมันตกหรือกองทุนมันตกเนี่ยเราก็จะไม่ขาดทุนนะครับเพราะเรามีเงินสำรองฉุกเฉินเอาไว้เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ โอเคหรืออันต่อมาครับทำให้ความฝันเป็นจริง บางคนแบบโอ้โหการออมเงินของฉันเนี่ยมันคือสิ่งที่ทำให้ฉันเนี่ยสามารถสร้างฝันที่เป็นจริงของเราได้นะครับอย่างเช่นบางคนเนี่ยอยากไปดูคอนเสิร์ตของวงดนตรีเกาหลีที่มาแสดงที่ประเทศไทยนะครับปรากฏว่าค่าบัตรเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน บาท โอ้โหถ้าเราไม่ได้ออมเงินไว้ก่อนเนี่ย เจ็ดพัน ถึง แปดพัน บาทเนี่ยก็ถือว่าเยอะประมาณหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเงินออมเนี่ยก็ทำให้เราได้เจอศิลปินที่เรารักก็ได้นะครับนะ หรือนะครับสร้างโอกาสให้มีรายได้มากขึ้นนะครับก็คือใช้เงินหาเงินหมายความว่ายังไงก็คือเอาเงินไปลงทุนนั่นแหละนะครับลองดูซิว่าเฮ้ยไอ้เงิน สามหมื่น ของเราเนี่ยสามารถไปหาเงินแทนเราได้เท่าไหร่นะครับก็สามารถทำแบบนั้นได้เช่นกัน ทีนี้เป้าหมาย ทางการออมเนี่ยจริงๆมีหลายแบบนะครับเราสามารถตั้งเป้าหมายได้อย่างนี้นะครับ เช่นนะครับใช้ในยามฉุกเฉินอย่างที่บอก สามถึงหก เท่านะครับของรายจ่ายต่อเดือนอันนี้วิธีคิดก็ง่ายมากนะครับเช่นเมื่อคำนวณแล้วนะครับทุกเดือนมีรายจ่ายประมาณเดือนละ สองหมื่นห้าพัน บาท นะครับเราก็คิดไปเลยถ้าคำนวณเงินฉุกเฉินหกเดือนได้จะได้เป็นเท่าไหร่ก็เอา สองหมื่นห้าพัน เนี่ยคูณกับหก ถูกไหมอันนี้คือรายจ่ายใช่ไหมคูณหกเท่าครับก็จะได้ประมาณแสน หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราควรจะมีเงินเก็บประมาณนี้โอ้ไอ้คลิปไอ้ไอ้ตอนนี้เนี่ยพูดหลายรอบมากนะครับเพราะอะไรครับเพราะมันสำคัญจริงๆครับอยากให้นักเรียนของครูกั๊กทุกคนเนี่ยไปคำนวณแล้วก็มีเงินอันนี้สำรองเอาไว้นะครับ ต่อมา เอาไปใช้ในยามชรานะครับก็คือใช้ในตอนที่เราเนี่ยไม่มีรายได้แล้วแปลว่าเราออมเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยมีรายได้จากเงินของเราเองในอนาคต นะครับอย่างเช่นนะครับวิธีการคำนวณก็คือเงินที่ควรมีเนี่ย จะเท่ากับค่าใช้จ่ายที่ต้องการนะครับเราต้องการเท่าไหร่เราก็เขียนไว้นะครับลองลองเขียนเขียนไว้หน่อยนะแล้วก็คูณสิบสองเดือน อ่า แล้วก็คูณจำนวนปีที่คาดว่าจะมีชีวิต <laughs> บางคนบอกให้แช่งหรือเปล่าไม่ได้แช่งนะครับแต่ว่าเราต้องประมาณเอาไว้ไม่งั้นใครจะมาเลี้ยงเราอ่ะใช่ปะนะครับลองนะครับมีสามอย่างค่าใช้จ่ายที่ต้องการคูณสิบสองเดือนคูณจำนวนปีทีนี้เราจะรู้แล้วว่าเราต้องใช้เท่าไหร่นะครับเช่น น้องกั๊กเนี่ยนะต้องการใช้เดือนละ สี่หมื่น บาทอันนี้เผื่อเงินเฟ้อในอนาคตแล้วนะเผื่อว่าแบบ สี่หมื่นในตอนนั้นอาจจะเป็น สองหมื่น ในตอนนี้ก็ได้นึกออกใช่ไหมครับและคิดว่าจะมีชีวิตไปอย่างมากเนี่ยสามสิบปีหลังเกษียณ ก็คำนวณอย่างนี้ครับเงินที่ควรมีจะเท่ากับ สี่หมื่น อันนี้คือเงินที่เราต้องการใช้ใช่ไหมครับคูณสิบสองอ่าคือจำนวนเดือนแล้วก็คูณจำนวนปีคือสามสิบลองเดาสิครับเท่าไหร่ฮะ คนบอกสักประมาณล้านกว่าๆแล้วอ่าลองดูนะครับคำตอบที่ได้คือสิบสี่ล้าน นะครับกับอีก สี่แสน บาท พอพอดูแล้วเริ่มรู้สึกเครียดแล้วนะฮะ <laughs> อ่ะ จากตรงนี้เราก็รู้แล้วว่าเฮ้ยเราต้องมีเงินสิบสี่ล้านกับอีก สี่แสนบาทเราก็จะได้เริ่มวางแผนได้เอาจริงๆนะ ขนาดคิดว่าแบบ ใช้ สี่หมื่น ที่เป็นแบบเงินเฟ้อแล้วอะ ในความเป็นจริงอาจจะเยอะกว่านั้นอีกก็ได้ไหนจะค่ารักษาค่าอะไรอีกนะฮะ โอเค หรืออีกอันนึงนะครับอาจจะ ตั้งเป้าหมายนะครับใช้จ่ายที่เป็นใช้จ่ายที่จำเป็นนะด้วยเงินก้อนใหญ่นะครับก็คือเป็นการวางแผนเพื่อให้ออมได้ทันเวลา นะครับก็คือต่อเดือนเนี่ยไม่ควร สูงเกินไปนะครับจ่ายได้ไม่กดดันนะครับอาจจะเป็นเช่นไปท่องเที่ยวสมมุติแบบโหอยากไปเที่ยวยุโรปอะไรเงี้ย หรือออมเพื่อของที่อยากได้นะครับใช้จ่ายสิ่งที่เราต้องการเนี่ยนะครับอาจจะเป็นรายจ่ายที่ไม่จำเป็นแต่เน้นความสุขครับ <laughs> ก็คือออมได้ไม่ครบ ก็ไม่ซื้ออ่ะอย่างเช่นครูกั๊กอาจจะอยากได้กีตาร์เพิ่มอะไรเงี้ยก็ไม่จำเป็นก็ได้ หรือว่าอย่างสุดท้ายนะครับเป็นการออมเพื่อการลงทุนครับ ก็คือใช้เงินหาเงินอันนี้เนี่ยเรากะว่าถ้าเราเอาไป ใช้เรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะต้องให้ผลตอบแทนกลับมาไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าหรือว่าผลตอบแทนจากการที่เราไปซื้อหุ้นแต่สำคัญนะครับก็คือต้องศึกษาเรื่องความเสี่ยงไว้ด้วยนะครับเอาละฮะ เมื่อกี้พูดเรื่องของ การลงทุนที่ที่เกี่ยวกับค่าเช่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราไปพักกันสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยกันเรื่องการลงทุนที่เป็นอสังหาริมทรัพย์นะครับหรือว่า สิ่งปลูกสร้างต่างๆเดี๋ยวมาเจอกันนะครับ เอาละครับหลังจากที่เมื่อสักครู่นี้เนี่ยเมื่อกี้ครูกั๊กได้พูดถึงเป้าหมายทางการออมที่เอาไปใช้ในการลงทุนใช่ไหมบางคนก็ชอบถามมาว่าเฮ้ยเอาไปลงทุนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยทำยังไงได้บ้างอันนี้ครูกั๊กก็ไม่ได้มีประสบการณ์โดยตรงนะแต่ว่าไปเรียนกับคนที่เขามีความรู้แล้วก็เอามาถ่ายทอดให้ฟังครับเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเริ่มมีคนเครียดแล้วนะครับว่าสิบสี่ล้านแย่แล้ว นะครับครูกั๊กก็เครียดนะครับเพราะเมื่อกี้ก็เป็นสิ่งที่ครูกั๊กอยากได้เองด้วยนะฮะสิบสี่ล้าน ก็ยังไม่ถึงเหมือนกันแต่ไม่เป็นไรครับมาเรียนรู้กันต่อครับก็แผนการลงทุนอสังหาริมทรัพย์นะครับอันนี้สำหรับใครนะครับที่ต้องการสร้างรายได้จากการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นการเช่าบ้านเช่าคอนโดหรือว่าการขายที่ดินอะไรต่างๆเนี่ยสามารถทำได้จากแผนนะครับ เอ บี ซี ดังนี้ครับ แผน A นะครับอันนี้เขาเรียกว่า แผนครอบครองทรัพย์สินนะครับอย่างแรกเลยก็คือเราเนี่ยต้องวิเคราะห์ความต้องการก่อนนะครับว่าเฮ้ยเราเนี่ย มีความไม่ใช่แค่กับคนอื่นนะกับตัวเราด้วยว่าแบบเราต้องการที่จะมีมันจริงๆไหมนะครับหรือว่าไปดูซิว่าไอ้สิ่งที่เรากำลังจะไปซื้อเนี่ยมันใกล้แหล่งต่างๆหรือเปล่า มันมีคนซื้อจริงๆไหมถ้าเกิดเราลงทุนไปแล้วเนี่ยจะมีคนมาเช่าหรือมีคนมาซื้อไหมอันนี้ต้องวิเคราะห์เยอะๆนะครับ อย่างที่สองประเมินจากราคาซื้อครับอย่างเช่นเราดูว่าเฮ้ยซื้อล้านหนึ่ง จะได้กำไรสักเท่าไหร่อ่าเราก็ต้องเริ่มคิดนะครับอย่างที่สามครับการวางแผนภาษีแล้วก็ค่าธรรมเนียม อันนี้มันต้องคิดยังไงบ้างเอ่ออย่างบ้านหลังแรกเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เสียภาษีใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเราเริ่มมีการไปซื้อบ้านหลังที่สองหลังที่สามเนี่ยเราจะเริ่มมีการเสียภาษีบ้านเหล่านี้ด้วยนะเพราะฉะนั้นการมีบ้านเยอะๆเนี่ยไม่ได้แปลว่าโอ้โหฉันรวยอย่างเดียวเสียภาษีด้วยนะจ๊ะ <laughs> โอเคแล้วก็อย่างที่สี่ครับ จัดสัดส่วนสินเชื่อเพื่อการลงทุน หมายความว่าเราต้องดูว่าเฮ้ยไอ้ที่เราไปลงทุนเนี่ยมันกระทบกับชีวิตประจำวันเราไหมไม่ใช่ทำงานหาเงินแทบตายเพื่อไปทำอันนี้แล้วสุดท้ายก็มาเบียดบังชีวิตของเราอันนี้ก็ต้องคิดดีๆนะครับ ต่อมาฮะ แผน B นะครับพอเราครอบครองทรัพย์สินเรียบร้อยแล้วไปซื้อไปอะไรมาเรียบร้อยอันนี้เขาเรียกว่าเป็นแผนบริหารทรัพย์สินครับอย่างแรกเลยก็คือพอได้มาเราจะต้องตกแต่งแล้วก็ปรับปรุงสักนิดหนึ่งนะครับนึกภาพว่าเราได้บ้านอันนึงมาแล้วแบบโอ้โหสีลอกหมดเลยใครจะมาเช่าใครจะมาซื้อใช่ไหมครับก็ปรับปรุงได้ มันมีอยู่เคสหนึ่งครับน่าสนใจมากก็คือเขาเนี่ยไป ซื้อบ้านเป็นเหมือนแบบนึกภาพบ้านเก่าๆบ้านไม้อะ เป็นแบบทรงจีนๆนิดนึงอะแล้วดูเหมือนบ้านผีสิงอะ สิ่งที่เขาทำก็คือไม่มีใครมาซื้อเพื่ออยู่อะ แต่ว่าบ้านอะมันสวยมากเพราะว่าแบบมันหลายปีอะไม้มันก็ยังสวยอยู่อะไรเงี้ยสิ่งที่เขาทำก็คือเขาบูรณะใหม่แล้วเปลี่ยนเป็นคาเฟ่ครับ กลายเป็นว่าโอ้โหมูลค่าขึ้นมาจากตอนแรกราคาแบบหลักแสนกลายเป็นหลักล้านได้เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยอยู่ที่ว่าเรามองเห็นโอกาสยังไงบ้างนะครับ อ่ะอย่างที่สองนะครับเพิ่มมูลค่าลดหนี้อย่างที่ตัวอย่างที่เล่าไปเมื่อกี้เนี่ย บ้านดูเก่ามากดูไม่น่าจะอยู่อาศัยได้แล้วก็เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเป็นร้านคาเฟ่ก็กลายเป็นเพิ่มมูลค่าทำให้เราเนี่ยสามารถลดหนี้ได้เร็วจากตอนแรกที่เป็นหนี้เป็นแสนพอขายปุ๊บโอ้โหกลายเป็นหลักล้านเขาไม่รู้นี่ว่าเราซื้อมาเป็นแสนใช่ไหมเพราะฉะนั้นการขายได้หลักล้านเนี่ยก็สามารถทำให้เราลดหนี้ได้ด้วย นะครับอย่างที่สามครับเพิ่มค่าเช่าลดรายจ่ายนะครับอันนี้เป็นยังไงบ้างอย่างเช่น มีอยู่กรณีหนึ่งฮะเ เคยฟังมาเนาะเขาบอกว่าเริ่มจากตอนที่เขาเนี่ย เป็นนักศึกษาแล้วก็มีความฝันว่าอยากจะมีบ้านเช่านะครับสัก เจ็ด แปด เก้าหลังหรือสิบหลังเมื่อแบบ อายุสักสามสิบอะไรเงี้ยเขาเริ่มทำตั้งแต่อายุสักสิบแปดหรือยี่สิบต้นๆเนี่ยผมไม่แน่ใจนะ เขาเริ่มจากการไปมี ห้องแรกก่อนก็คือเป็นคอนโด อาจจะใช้อยู่ตอนเรียนแป๊บหนึ่งแล้วก็เสร็จปั๊บเขาก็เริ่มปล่อยเช่า ครับในขณะที่ปล่อยเช่าเนี่ยเขาก็คือย้ำนะครับไม่ได้ไม่ได้ว่าทำง่ายแล้วทำได้ทุกคนนะแต่หมายความว่าเราก็ต้องดูโอกาสด้วยนะครับคนที่เขาทำได้เขาเป็นอย่างนี้ฮะก็คือเขาปล่อยเช่าสมมติผ่อนธนาคารเนี่ยเดือนละ ห้าพัน ปล่อยเช่าเดือนละ เจ็ดพัน พอดีว่าช่วงนั้นเนี่ย รถไฟฟ้ามาถึงหรือว่าโอกาสในการที่คนที่เข้ามาอยู่ตรงนั้นมีเยอะขึ้นก็ปล่อย เจ็ดพัน นะครับถ้าปล่อยกับชาวต่างชาติอาจจะได้มากกว่านั้น เขาเอาเงินตรงนั้นนะครับไปผ่อนธนาคาร ส่วนต่างเอาไปผ่อนคอนโดใหม่ <laughs> บางคนบอกเฮ้ยอะไรวะคอนโดเก่ายังผ่อนไม่หมดก็เขาเห็นโอกาสไงเขาก็เลยเริ่มนะครับจากหนึ่งหลังเนี่ยเริ่มเป็นสองหลังซึ่งตอนแรกมีคนดูถูกเขาด้วยนะว่าแบบเฮ้ย ไปทำงานเรียนจบให้ได้ก่อนอะไรเงี้ยแต่เขาเริ่มทำตั้งแต่ตอนนู้นเลยกลายเป็นว่าผ่านไปเจ็ดปีครับเขามีบ้านเช่าแล้วก็คอนโดรวมทั้งหมด หกถึงเจ็ด หลัง นะครับจากนั้นเนี่ยเพื่อนไอ้คนนี้ก็แบบกลายเป็นว่าเพื่อนคนนั้นนะที่พูดก็คือยังไม่มีอะไรเลยนะ ไปดูถูกเขาเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้มีแค่โอกาสนะครับแต่มันต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็ลงมือทำจริงๆนะครับก็จะเห็นได้ว่าคนที่เขาวางแผนเนี่ยก็สามารถที่จะมีรายได้แบบนั้นได้กลายเป็นว่าต่อเดือนน่ะนึกภาพนะครับ หนึ่งที่ให้ สามพัน ใช่ไหมสมมุติถ้าได้สิบที่เนี่ยก็ได้ สามหมื่น แล้วอันนี้เขาเรียกว่าเป็น passive income นะครับหรือว่าให้เงินเนี่ยไปทำงานแทนเรา เขานอนอยู่บ้านเฉยๆอ่ะ ก็มีเงินเข้ามาให้เขาเนี่ย สามหมื่น นะครับก็สามารถบริหารได้ นะแล้วก็อันที่สี่นะครับก็คือบริหารเงินสำรองครับก็หมายความว่าจากทั้งหมดที่ได้มาเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะไปซื้อบ้านใหม่หรือคอนโดใหม่ทั้งหมดนะครับก็ต้องดูว่าถ้าเกิดอยู่ดีๆคนนี้เนี่ยเลิกเช่าเราก็ต้องผ่อนบ้านเองผ่อนค่าเช่าเองใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราเองเนี่ยก็ต้องบริหารให้ดีนะครับ อันที่สามนะครับแผน C ก็คือแผนการออกครับอันนี้เนี่ยก็คือสมมุติว่าถ้าเราต้องขายจริงๆนะครับประเมินราคาขายที่เหมาะสม นะครับแล้วเราก็เริ่มขายก็ได้แล้วก็ที่สำคัญก็คือเราต้องปรับปรุงก่อนขายนะครับเพราะอะไรฮะเพราะว่า เวลาบ้านเก่ามันขายยากนะครับการที่เราปรับปรุงก่อนเนี่ยทำให้เราสามารถที่จะมีโอกาสขายได้ดีมากยิ่งขึ้น นะครับ หลังจากที่ได้ดูเรื่องแผนการลงทุนแบบอสังหาริมทรัพย์ไปแล้วเนี่ยจริงๆเรายังมีเป้าหมายการออมอีกลักษณะหนึ่งที่ที่เราอยากยกตัวอย่างนะครับก็คือเป็นการออมเพื่อการปลดหนี้ครับก็คือเป็นการออมเนี่ยเพื่อนำเงินที่ได้เนี่ยไปจ่ายหนี้เพิ่มครับหมายความว่าเราจะได้โปะมันได้เร็วขึ้นพอโปะเร็วขึ้นเนี่ยอย่างเช่นบ้านอะไรเงี้ยครับเราก็จะ ใช้เวลาในการผ่อนน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นตอนตั้งเป้าหมายนะครับอย่าลืมคิดไปด้วยว่าเราออมไปเพื่ออะไร นะครับโอเคทีนี้หลักการออมให้สำเร็จนะครับก็มีหลากหลายวิธีเลยสามารถเลือกวิธีที่ตนเองเนี่ยถนัดแล้วก็เหมาะสมกับรายรับแล้วก็รายจ่ายนะครับอย่างเช่นนะครับออมก่อนใช้อันนี้เคยพูดไปแล้วใช่ไหมหรือนะครับมีวินัยในการออมก็คือออมระหว่างทางก็คือหยอดวันละสิบบาทเก็บแบงค์ห้าสิบนะครับหรือว่ากินบุฟเฟ่ไม่เกินเดือนละพันก็ได้ นะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งที่อยากจะนำเสนอให้ทุกคนรู้จักก็คือเป็นการแบ่งเงินเนี่ยออกเป็นส่วนๆตามเป้าหมายเช่นแบ่งเป็นเงินฉุกเฉินใช้ในยามชราเป็นต้นซึ่งเราเนี่ยอาจจะแยกบัญชีกันเก็บก็ได้จะได้ไม่สับสนนะครับ เอาละฮะเดี๋ยวพวกเราเนี่ยไปพักกันสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวครูกั๊กเนี่ยจะพามาดูวิธีการแบ่งเงินที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันครับ เอาละครับหลังจากที่เราได้รู้หลักการออมให้สำเร็จไปแล้วนะครับอย่างเมื่อกี้ที่ครูกั๊กบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเรามาดูวิธีที่น่าสนใจกันอย่างอันนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าที่เราค้างกันไว้ใช่ไหมจะมีเหมือนเป็นโหลหกอันนะครับอันนี้เนี่ยตามหลักเขาเรียกว่าหลัก six jars นะครับก็คือเป็นเทคนิคการออมแบบหกกระปุกนะครับหรือว่าโหลหกใบก็ได้นะครับแล้วแต่เลย ก็จะมีอยู่ทั้งหมดหกอันนะครับได้แก่อะไรบ้างครับก็จะมีรายจ่ายในชีวิตประจำวันนะครับมี เงินที่เอาไปต่อยอดลงทุน ศึกษาพัฒนาตนเองนะครับสำรองระยะยาวนะครับรางวัลให้ตัวเองแล้วก็บริจาคแบ่งปันอันนี้เขาแบ่งเอาไว้เป็นหกอย่างเราอาจจะทำตามนี้หรือปรับก็ได้นะครับได้หมดเลยแต่เขาบอกว่าเออแบ่งเป็นสักหกอันนี้เนี่ยถือว่าโอเค นะอย่างเช่นอันแรกเนี่ยเขาบอกว่า รายจ่ายในชีวิตประจำวันเนี่ยแบ่งเอาไว้สัก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่เราได้มานะครับอย่างเช่นมีร้อยหนึ่งแบ่งเอาไว้ห้าสิบห้าบาท นะเอาไว้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันต่อมา สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าถ้าร้อยหนึ่งได้สิบบาทเนี่ยเอาไว้ต่อยอดในการลงทุน นะอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเอาไว้ศึกษาพัฒนาตนเองอย่างเช่นเราบอกว่าเฮ้ยฉันต้องการที่จะเรียนต่อหรือเอาไปใช้ในการซื้อหนังสือก็ได้นะครับไอ้พวกนี้เนี่ยคือการพัฒนาตนเองทั้งหมดเลยนะก็เก็บเอาไว้ สิบเปอร์เซ็นต์ อันต่อมานะครับเป็นเงินสำรองระยะยาวอันนี้ก็อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อันที่ห้าครับเป็นรางวัลให้ตัวเองนะฮะเวลาทำงานก็ควรจะมีรางวัลชีวิตนะครับอย่างผมก็จะเป็นชาบูนะฮะแล้วก็อันสุดท้าย ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยให้เอาไปใช้ในการบริจาคหรือว่าแบ่งปันคนอื่นนะเขาเริ่มแบบมีการแบ่งปันด้วยแล้วก็ถ้าเกิดเราได้เรียนเรื่องภาษีเนี่ยถ้าเกิดเราไปบริจาคตามมูลนิธิต่างๆเนี่ยสามารถลดหย่อนภาษีได้นะครับ โอเคอย่างของครูกั๊กเนี่ยก็ขอ ปรับแล้วกันนะว่าแบบเอ้ยขอไม่เหมือนเขาจะเปลี่ยนตรงการศึกษาพัฒนาตนเองเนี่ยเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอรู้สึกว่าการลงทุนกับการศึกษาเนี่ย มันทำครั้งเดียวแล้วมันใช้ได้หลายครั้งอะครับ อย่างเช่นครูกั๊กบอกว่าครูกั๊กเรียนเอกคณิตศาสตร์อย่างเงี้ยก็ใช้ความรู้ด้านคณิตศาสตร์ในการหาเงินได้เยอะนะครับก็เลี้ยงชีพได้แล้วก็ให้รางวัลตัวเองห้าก็พอนะเพราะอะไรเพราะว่ารู้สึกว่าเออใช้ชีวิต ของตัวเองเนี่ยไอ้รางวัลที่เป็นของตัวเองเนี่ยตอนนี้ให้มาพอแล้วหมายความว่าเอาเงินเนี่ยไปซื้ออุปกรณ์ดนตรีนะครับทำห้องอัดทำอะไรเงี้ยพอแล้วพอแล้วมากกว่านี้ก็คือเปิดค่ายเพลงได้ละนะครับให้ตัวเองแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะครับเอาไว้นั่นแหละกินชาบูอะไรก็ไม่อยากกินเยอะนะครับเดี๋ยวอ้วนนะฮะเราจะใช้คำว่าเดี๋ยวอ้วนกับคนอ้วนแล้วไม่ได้นะครับเพราะว่าครูกักก็อ้วนแล้วนะครับ อ่ะทีนี้มาลองดูตัวอย่างนะครับการคำนวณซิกจาสำหรับเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทอันนี้เผื่อหลายคนนะครับเริ่มทำงานครั้งแรกเงินเดือนเท่านี้ ถ้าทางบ้านนะครับ มีเงินเดือนที่ไม่ใช่เนี้ยเปลี่ยนตัวเลขได้เลยเดี๋ยวเราคำนวณไปพร้อมๆกันกดเครื่องคิดเลขไปด้วยเลยก็ได้นะครับอ่ะอันแรกครับรายจ่ายในชีวิตประจำวัน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ วิธีการคำนวณทำแบบนี้ครับ เอา หนึ่งหมื่นห้าพัน คูณด้วย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมันคือ ห้าสิบห้า หารด้วย หนึ่งร้อย มันจะได้ ศูนย์จุดห้าห้า แต่เราไม่ต้องเขียนเป็นเปอร์เซ็นต์และเขียนเป็นเท่านี้ไปเลยจะได้คำนวณง่ายๆนะครับเท่ากับ แปดพันสองร้อยห้าสิบ บาท วันนั้นเวลากดเครื่องคิดเลขก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับคูณ ศูนย์จุดห้าห้า แล้วก็เนี่ยมีเงินใช้ แปดพันสองร้อยห้าสิบ ต่อมาต่อยอดลงทุนครับ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบส่วนร้อยคือ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ หรือ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ได้ครับก็คือเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ที่เคยบอกไปนะครับในคลิปก่อนหน้าว่าเฮ้ยเราสามารถลงทุนแบบ ดี ซี เอ Dollar Cost Average ลงทุนเท่าๆกันทุกเดือนเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ผลตอบแทนมากกว่านะครับก็ลงไป หนึ่งพันห้าร้อย บาท ต่อไปครับศึกษาพัฒนาตนเองครับก็ได้เดือนละ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท คิดง่ายๆสิบเดือนคือได้ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทอันนี้ไปลงเรียนได้แล้วนะ สามารถไปลงคอร์สที่แบบเฮ้ยถ้าครูกั๊กอยากเก่งเรื่องการตัดต่อก็ไปลงเรื่องการตัดต่ออาจจะได้มาสัก หนึ่งถึงสอง โปรแกรมก่อนก็ไม่เป็นไร รออีกสิบเดือนค่อยเรียนใหม่ก็ได้ไปเรียนภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ ต่อมา เงินสำรองระยะยาวครับก็ลงไปเลย หนึ่งพันห้าร้อย บาทอันนี้อาจจะเป็นฝากประจำก็ได้เพราะว่าได้ อัตราดอกเบี้ยที่สูงกว่าแบบออมทรัพย์ ต่อมาให้รางวัลตัวเองครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน คูณ ศูนย์จุดห้า ครับอันนี้ก็เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทคิดว่าน่าจะกิน หมูกระทะแถวบ้านได้สักประมาณ สามถึงสี่ ครั้งนะก็ถือว่าโอเคนะสัปดาห์ละครั้ง แล้วก็บริจาคแบ่งปันครับเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเหมือนกันอันนี้ก็คิดว่าหนึ่งปีก็เอาสิบเดือนก่อน เจ็ดพันห้าร้อย เยอะแล้วนะ สามารถลดหย่อนภาษีได้อีกเพราะฉะนั้นสามารถไปบริจาคได้เลย โอเคอย่างอันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งในตัวอย่างนะครับที่เอาความรู้เรื่อง Six Jar เนี่ยไปประยุกต์ใช้ในแอปพลิเคชันอันนี้จะเป็น Cloud Pocket นะครับของ KBank ก็คือเขาสามารถที่จะแบ่งได้เลยนะครับว่า ในเงินของเราเนี่ยจะแบ่งไปอยู่กับ Pocket อันไหนนะครับจะได้ใช้อย่างถูกซึ่งอันเนี้ยก็เป็นอันที่ใช้ง่ายนะก็ไปลองใช้กันดูได้นะครับ หรือถ้าเกิดมีแอปอื่นที่พวกเราสนใจก็สามารถไปได้เช่นกัน นะทีนี้อีกอันนึงที่อยากให้พวกเรารู้นะครับก็คือ กองทุนการออมแห่งชาตินะครับหรือว่ากอชที่ไม่ใช่กอดนะนะครับ <laughs> ไม่ใช่กอดนะฮะ อันนี้แล้วก็กองทุนสำรองเลี้ยงชีพด้วยเป็นกองทุนที่นะครับจะเป็นระบบการออมเพื่อการเกษียณนะครับก็อยากให้พวกเรามาลองดูกันนะครับอย่างอันแรกก่อนเลยกองทุนการออมแห่งชาติเนี่ยเขาบอกว่าจะใช้สำหรับเดี๋ยวก็เอาไว้ใช้นะครับสำหรับประชาชนที่มีอายุตั้งแต่ สิบห้าถึงหกสิบ ปีนะครับซึ่งไม่อยู่ในระบบบำเหน็จบำนาญข้าราชการนะครับหรือว่ากองทุนอื่นๆตามกฎหมายนะครับที่ได้รับการสมทบจากรัฐหรือนายจ้างนะครับก็คือเป็นประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถเข้าอันนี้ได้เลย ครับเงินออมเนี่ยจะมีสองส่วนก็คือเงินสมาชิกแล้วก็เงินที่รัฐจ่ายสมทบ นะแล้วก็เราไม่จำเป็นต้องส่งเงินสะสมเข้ากองทุนทุกเดือนเอาเท่าที่ไหว นะแล้วก็อย่างที่สามก็คือ ถ้าเราไม่ส่งเงินเข้ากองทุนรัฐก็ไม่สะสมเช่นกันนะครับ หมาย <laughs> ความว่าถ้าเราไม่จ่ายรัฐก็ไม่จ่ายฮะเพราะฉะนั้นแล้วแต่เราเลย อย่างที่สี่ก็คือต้องส่งเงินเข้ากองทุนต่อครั้งเนี่ยไม่ต่ำกว่าห้าสิบบาทนะก็อาจจะร้อยหนึ่งสองร้อยก็ได้สูงสุดเนี่ยไม่เกินปีละ หนึ่งหมื่น สามพันสองร้อย ต่อปีนะครับก็ลองหาร สิบสอง ดูนะครับก็จะได้เป็นจำนวนแต่ละเดือน นะอ่ะทีนี้ ในช่วงอายุนะครับเขาบอกว่าจำนวนเงินที่สมทบจ่ายเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ครับ สิบห้าถึงสามสิบ ปีเนี่ยก็คือเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินสะสมก็คือจะสมทบเนี่ยไม่เกินหกร้อยต่อปี นะครับถ้าเป็นอายุ สามสิบถึงห้าสิบ เนี่ยไม่เกิน เก้าร้อยหกสิบ บาทต่อปี ห้าสิบถึงหกสิบ ปีไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อปีอันนี้คือเงินที่เขาแบบ สมทบนะครับเข้ามา การได้รับเงินคืนนะครับของกอชเนี่ยเอาอันแรกก่อนเลยกรณีที่อายุครบหกสิบปีบริบูรณ์นะครับก็คือเมื่อคำนวณเงินบำนาญแล้วนะครับได้ตามเกณฑ์ที่กำหนดเนี่ยจะได้รับเงินบำนาญตลอดชีวิตนะครับ หากได้น้อยกว่าเกณฑ์เนี่ยจะได้รับเงินดำรงชีพนะครับเดือนละหกร้อยจนกว่าเงินในบัญชีจะหมดก็คือเงินที่เราสมทบเข้าไปเนี่ยแล้วก็รัฐจ่ายเข้ามาเนี่ยก็จะได้เงินคืนกลับมานะครับโอเค อย่างที่สองนะครับกรณีทุพพลภาพก่อนอายุครบหกสิบปี นะครับอันนี้เราเลือกได้นะครับว่าจะรับเงินที่สะสมมาเนี่ย พร้อมทั้งดอกทั้งผลทั้งจำนวนเนี่ยเป็นบางส่วนหรือว่าขอรับเพียงครั้งเดียวก็ได้นะครับและเงินที่รัฐ จ่ายสมทบพร้อมดอกผลเนี่ยจะจ่ายเป็นเงินบำนาญหลังอายุครบหกสิบปี นะครับ หากว่ายังมีเงินสะสมเหลืออยู่ในกองทุนเนี่ยจะนำมาคำนวณการจ่ายบำนาญไปด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้นะครับสมมติอยู่ดีเราไปเจออุบัติเหตุนะครับก็จะเข้าสู่กรณีนี้เลย นะต่อมาอย่างที่สามครับกรณีลาออกจากกองทุนนะครับจะได้รับเงินที่สมาชิกส่งสะสมเองเนี่ยพร้อมทั้งดอกผลนะครับทั้งจำนวนเลยแต่เงินที่รัฐสมทบนะครับจะตกเป็นของกองทุนฮะแปลว่าถ้าเราออกก่อนเนี่ยเงินที่รัฐเคยสะสมเข้ามาเนี่ยไม่ได้นะครับแต่ว่าจะไปอยู่ในกองทุนแทน นะครับแล้วก็กรณีที่สี่นะครับกรณีที่เราเสียชีวิตนะครับผู้รับประโยชน์ที่สมาชิกแจ้งไว้เนี่ยจะได้รับเงินในบัญชีทั้งหมดครับเช่นเราอาจจะเขียนเอาไว้ให้น้องสาวพี่สาวอะไรเงี้ยก็ได้หมดเลย นะครับทีนี้อีกอันนึงนะครับก็จะเป็น กองทุนสำรองเลี้ยงชีพครับอันนี้เป็นกองทุนที่ลูกจ้างและนายจ้างเนี่ยจัดตั้งขึ้นด้วยความสมัครใจนะครับมีจุดมุ่งหมายเพื่อส่งเสริมการออมนะครับเป็นแบบผูกพันระยะยาวสำหรับลูกจ้างเพื่อไว้ใช้จ่ายในยามเกษียณอายุครับก็คล้ายๆเงินบำนาญของเรานั่นแหละนะครับทุพพลภาพหรือว่าต้องลาออกจากงานพวกนี้ก็จะได้เงินไปนะครับ ซึ่งเงินนะครับที่นำเข้ากองทุนเนี่ยจะประกอบด้วยสองส่วนหลักๆนะครับได้แก่หนึ่งก็คือเงินที่ลูกจ้างนะครับจ่ายเข้ากองทุนเรียกว่าเงินสะสมซึ่งกฎหมายเนี่ยกำหนด ให้สะสมนะครับไม่ต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างนะครับแล้วก็เงินที่นายจ้างจ่ายเพิ่มเนี่ยให้เรียกว่าเงินสมทบซึ่งกฎหมายเนี่ยกำหนดเอาไว้ว่าให้สมทบไม่ต่ำกว่าเงินสะสมของลูกจ้างก็แปลว่าถ้าลูกจ้างจ่ายเยอะ นายจ้างก็จ่ายเยอะด้วย ทีนี้ประโยชน์ของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะเอาแบ่งเป็นสองส่วนเนาะสำหรับลูกจ้างนะครับก่อนเกษียณเนี่ยก็จะ ไอเงินสะสมที่เราเคยจ่ายเข้ากองทุนเนี่ยสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ไม่เกิน ห้าแสน บาทและต้องไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง ส่วนที่สองนะครับหลังเกษียณเนี่ยได้รับเงินกองทุนนะครับ ประกอบไปด้วยเงินสะสมเงินสมทบนะครับแล้วก็ผลประโยชน์จากกองทุนนะครับเอาไว้ใช้จ่ายในยามเกษียณอายุทุพพลภาพหรือว่าออกจากงานซึ่งได้รับการยกเว้นภาษี ส่วนนายจ้างนะครับอย่างแรกเลยก็คือสร้างแรงจูงใจในการทำงานให้แก่ลูกน้องหรือว่าลูกจ้างนะครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายเนี่ยเงินสมทบที่นายจ้างจ่ายเข้ากองทุนแต่ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างเนี่ยสามารถนำมาหักเป็นค่าใช้จ่ายในการคำนวณกำไรสุทธิเพื่อเสียภาษีได้เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็จะเป็นความรู้เบื้องต้นทั้งหมดนะครับเกี่ยวกับการออม สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ตั้งใจเรียนแล้วก็หวังว่าจะไปวางแผนการออมนะครับให้แข็งแกร่งแล้วก็เอาไปใช้งานได้จริงมากยิ่งขึ้นสำหรับวันนี้นะครับครูกั๊กกับ การเรียนการเงินเพื่อชีวิตเนี่ยก็น่าจะเพียงพอเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ